เดิมเราไม่เชื่อว่าโลหะหนักนี่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพมากมายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นโรคหลายโรคที่เราเจออย่างเช่นโรคทางหัวใจ เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบโรคทางสมองนะครับเช่นการเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคพาร์กินสันนะครับ
ครับ
หรือโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดส่วนปลายเช่น มีการชาปลายมือปลายเท้านี่เดิมเราคิดว่าโรคนี้เนี่ยมีสาเหตุจากพฤติกรรมคนไข้เช่นชอบรับประทานอาหารที่มันๆนะครับหรือว่าไม่ออกกำลังกายเป็นต้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามรณรงค์ให้คนไข้ออกกำลังกายนะครับ
อือฮึ
รณรงค์ให้คนไข้ทานอาหารที่ไม่มีไขมัน
ครับผม
แต่ว่าหลังจากที่รณรงค์ไปแต่ละปีแต่ละปีกลับปรากฏว่าคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจโรคสมองหรือโรคหลอดเลือดส่วนปลายนี่กลับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อือฮึ
แสดงว่าวิธีที่เราตั้งสมมติฐานว่าเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมอย่างเดียวนั้นนะ
อืม
น่าจะไม่เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกรณีศึกษาที่น่าสนใจก็คือมี
ไม่เพียงพอ อืม
ท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายนะครับอายุ 40 ปีนะครับท่านก็อาศัยอยู่ที่สำเพ็งนะครับ
ครับ
ทีนี้ท่านก็แข็งแรงดีนะครับรูปร่างก็ดีไม่ได้อ้วนนะครับท่านก็ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้านะครับแล้วก็
อืม
ความดันเบาหวานไขมันไม่ปีเลยใช่ครับปกติทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าท่านอยู่ในสำเพ็ง
ปกติ แต่ ครับแต่ว่าบ้าน <coughs> สำเพ็ง
นะฮะแล้วก็ไม่เคยมีเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะครับตื่นมาเช้าวันหนึ่งเนี่ยท่านก็ ปวดกรามข้างซ้าย
ครับผม
ปวดกรามปวดคอด้านซ้ายนะฮะ
ฮะ
อายุท่านแค่40 ปีนะฮะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็สังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าท่านคอตกหมอนมันกับนอนผิดท่าหรือเปล่าถึงปวดก็อดทนอยู่นะครับ
อืม อืม
ทีนี้ปรากฏว่าอาการปวดก็สูงขึ้นเรื่อยๆประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเหมือนจะตายเลยนะครับคือปวดอย่างหนักมาก
เหรอฮะ ครับ
แล้วก็ต้องรีบเข้าโรงพยาบาลเอกชนเขาไปตรวจศูนย์หัวใจปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน ต้องทำขยายบอลลูนให้ทันทีเลยนะครับ
เหรอฮะ อ๋อ
สุดท้ายท่านก็เลยสงสัยว่า ทำไมท่านถึงเป็นโรคหัวใจทั้งที่ท่านไม่มีปัจจัยเสี่ยง
เพราะอะไร ครับผม
ทีนี้คนไข้คนนี้ก็เลยมาปรึกษาแล้วก็ตรวจเพราะว่าในเลือดของท่านมีโลหะหนักเยอะแต่ว่าทีนี้โลหะหนักเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วนะครับอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็คือในโรงงานในพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากนะครับและมีการปล่อยโลหะหนักลงไปในแหล่งน้ำ
อืม ครับ ในอากาศในแหล่งน้ำ
เพราะฉะนั้นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกที่จับมาจากแหล่งน้ำที่มี
อ๋อมันก็มีโลหะหนัก
โรงงานอุตสาหกรรมเยอะก็จะมีโลหะหนักเช่นสารปรอทอยู่เยอะ
อ๋อครับผม
นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีการใช้สารยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง
ครับผม
ในการเกษตรกรรมเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันตกค้างก็ได้รับโลหะหนักนะครับ
ครับผม โอเค
แล้วก็สีธรรมชาติอย่างเช่นการย้อมสีผมเปลี่ยนสีผมเนี่ยก็มีโลหะหนักอยู่ด้วย
ก็สามารถเข้าไปในร่างกายเราได้
ได้แม้แต่ลิปสติกนี่นะครับก็มี
เหรอฮะอ๋อ
นะครับ และในผู้ป่วยบางรายนะครับที่ การอุดฟันนะครับก็คือ
ครับ
บางครั้งถ้าฟันผุปริมาณมากแล้วก็มีการใช้อุดบ่อยๆนะฮะแล้วอุดมากๆบ่อยๆเนี่ยระหว่างที่อุดเนี่ยจะมีการใช้อมัลกัมซึ่งเป็นสารประหลอดนะครับ
ครับ อ๋อ
ระหว่างที่กรอเนี่ยบางทีก็จะเป็นไอประหลอดก็ซึมเข้าไปในร่างกายได้ครับ
ก็เข้าไปในร่างกายเราอีกอ๋อครับ
แม้แต่ลูกกลิ้งนะฮะลูกกลิ้งก็จะกลิ่นตัวเนี่ยก็เป็นสารอลูมิเนียม
ลูกกลิ้ง
กำจัดกลิ่นตัว
โลออนเนี่ยฮะ
โรลออนเนี่ยนะครับฮะในหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะฮะที่บัดกรีด้วยสารตะกั่ว
เหรอฮะ ครับผม
ซึ่งปัจจุบันเห็นไหมครับว่าน้ำมันก็ลงเลิกการใช้สารตะกั่วใช่ไหมครับแม้แต่
อืม ครับครับ
หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใช่บัตรกรีแล้วนะครับและแม้แต่
อ๋อ คือเดี๋ยวผมเบรกนิดนึงคือเพราะว่าวิถีชีวิตของเรามักจะทานก๋วยเตี๋ยว
ครับ สัมผัสใช่ครับใช่ครับ
บ่อยนะฮะทีนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือมันเป็นที่ตัวบักกี
ตัวบัตรกรีครับ
อ๋อโอเคไม่ได้เป็นที่ตัวผิวหม้อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถชีวิตประจำวันเรามันคงจะไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดนี้ได้ครับคือบางทีมันจะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวหรือเราจะไม่อยู่ในแหล่งชุมชนเราไปอยู่ต่างจังหวัดดีไหมหรือเราจะหลีกเลี่ยงอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันก็อาจจะลำบากเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็เลยมีวิธี
ไม่ใช่เป็นตัวผิวหม้อ ใช่ครับ ตรวจก่อนนะครับการตรวจเรียกว่าการตรวจด้วย
คีเลยตรวจก่อน ตรวจจาก
live blood analysis นะครับคือเราจะเอาเม็ดเลือดเจาะทันทีเลยนะฮะแล้วก็ส่องกล้องด้วยกล้อง
ครับ
dark field นะครับซึ่งในกล้อง
ครับผม
dark field นั้นเราจะตรวจหาสิ่งสารที่ทึบแสงเพราะว่าถ้าเป็นโลหะเนี่ยมันจะมีความทึบแสงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรวจเจอก็คือเป็นปัจจัยเสี่ยงว่าร่างกายน่าจะมีโลหะหนักตกค้างในร่างกาย
อืมครับผม โอเค
ซึ่งเมื่อตรวจเจอนั้นก็คือถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างที่บอกว่าผลที่สำคัญคือผลต่อสมอง
ครับผม
ผลต่อหัวใจและหลอดเลือดต่างๆเนี่ยจะมีมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราสามารถทำการรักษาได้ด้วยการทำ
ครับ
chelation
Chelation สำหรับ chelation นะครับมีกระบวนการในการดักสารพิษหรือขจัดสารพิษยังไงบ้างครับคุณหมอ
โครงสร้างของ chelation มันเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมครับซึ่งเขามีความสามารถลักษณะเขามันเป็นก้ามปูนะครับเขาจะเข้าไปจับกับโลหะหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขาไหลเวียนไปทั่วร่างกายเนี่ยก็จะถูกขับทิ้งออกไปทางไตปัสสาวะทิ้งออกไป
ครับ อืม จับครับ
ครับ
ก็คือถูกคือไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ไม่มีผลข้างเคียง
ถ้าเราทำ chelation แล้วก็ถูกขับออกไปทาง
ใช่ครับ เพราะออกทางปัสสาวะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็น
ปัสสาวะอย่างเดียว
chelation นั้นก็ควรจะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อให้การขับปัสสาวะออกให้ดี
อืม อ๋อก็เพราะฉะนั้นโลหะหนักหรือว่าสาร
นะครับ เพราะฉะนั้นโลหะหนักถ้าเราเกิดทำ chelation แต่ไม่ปัสสาวะมันก็จะไหลไปอยู่ในตัว
ครับ
<laughs> มันไม่ออกไปข้างนอกครับ
ครับอันนี้เราก็ต้องช่วยนิดหนึ่งใช่ไหมฮะทีนี้พอเราขับออกไปแล้วก็จะไม่ถูก
ต้องใช้นิดหนึ่งครับ
อยู่ในร่างกายเราละ
ใช่ครับ
โลหะหนักก็จะออกไปสารพิษก็จะออกไป
ออกไปแล้วก็ใช่ครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าโลหะหนักนั้นก็จะถูกขับโดยสารธรรมชาติก็คือคลอโรฟิลล์เพราะฉะนั้นการรับประทานผักใบเขียว
ครับผม
ก็จะช่วยในการกำจัดโลหะหนักได้ด้วย
โอเคครับทีนี้ อายุหรือว่าวัยในการทำ chelation เนี่ยมีผลไหมครับคือหรือว่าทุกวัยก็ทำได้หรือว่าต้อง
ครับเพราะฉะนั้น chelation ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับคือถ้าร่างกายมีสารพิษต้องเอาออกทั้งสิ้นเพราะว่าร่างกายไม่ควรจะมีโลหะหนักเป็นพิษจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นข้อห้ามเลยนะครับก็คือคนที่ตั้งท้อง
โอเค ได้หมด
เนื่องจากว่าคือเราเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อเด็กในครรภ์
อ๋อ มีผลกับ ลูก ในครรภ์ครับผม
นะครับอันที่สองคือคนที่ไตวายเลย จะทำไม่ได้ไตวายนะฮะ
คนที่เป็นโรคไต เหรอฮะ
ถ้าจะทำ chelation ล้างสารพิษหลังจากที่วันที่เราทำ chelation นั้นวันนั้นเราต้องไปฟอกไตเลย
อ๋อเหรอครับ
นะครับครับ
อ๋อเพราะถ้าเป็นโรคไตเนี่ยไม่
มันบอกมันออกมานอกตัวฮะคือ chelation จับสารพิษแต่มันก็หมุนอยู่ในตัว
อ๋อครับผม อ๋อมันไม่สามารถจะขับออกมาได้
เข้าจากร่างกายใช่ครับ
<coughs> มันก็อันตราย
อันตรายครับ
ก็คือเป็นข้อห้ามครับก็ก่อนที่จะจบช่วง Your Health ในวันนี้นะครับผมก็อยากให้คุณหมอฝากอะไรคุณผู้ชมนะครับที่คุณผู้ชมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ chelation คืออะไรและทำแล้วมีผลดียังไงแล้วก็มีผลเสียยังไงหรือว่าทำเพื่ออะไรนิดนึงครับ
การทำ chelation นั้นเป็นวิธีการที่ปลอดภัยมากนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่สารที่เป็นพิษนะครับ
ครับผม
ผมอธิบายนิดนึงนะครับว่าตัว chelation นั้นก็คือสาร TA นั้นเวลาเราไปบริจาคโลหิตนะครับก็คือน้ำยาใสๆที่เขาผสมอยู่ในถุงน้ำยาไม่ให้เลือดแข็งตัวนั่นแหละครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสารที่ใช้ในทางการแพทย์มาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับผม
เพียงแต่ว่าในกรณีนี้เราใช้เพื่อกำจัดโลหะหนักจากร่างกายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นควรจะมีโอกาสตรวจอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งนะครับว่าร่างกายมีโลหะหนักหรือไม่
มากหรือน้อย
ครับ
ครับผม
ถ้ามีปุ๊บก็การรักษาก็คือการทำ chelation เป็นวิธีที่ตรงตัวที่สุดครับ
อืม แล้วก็ดี
ครับ
ที่สุดในตอนนี้
ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับงั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมนึกมากนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็คุณผู้ชมก็คงจะได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความรู้นะครับสำหรับเรื่อง chelation ไปแล้วก็คงจะหายสงสัยกันไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับก็ลองมาตรวจดูนะครับว่าร่างกายของเรานั้นได้รับสารพิษหรือว่ารับโลหะหนักนั้นมากน้อยเพียงใดแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับว่าสำหรับทางเลือกแบบนี้สำหรับ chelation เดี๋ยวช่วงหน้านะครับช่วงHealth Trip นะครับเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวไป